สูง ลงซาๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานก้องกวิน จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป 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 ที่รี่เลยนะครับ ที่รี่เลย โอ้ย คอดำ
ล่างงาม
โอ้ ตีลังกาไว
40
45 แต่ว่าควันคออยากดำๆ นะครับ แนมขึ้นไป มวยซุ่มนะครับ ถามชื่อก็บ่บอกได้ค่ะ
เริ่ม
มื้อเช้านี่ถามไปเด้ว่าชื่อหยัง เพิ่นบ่ได้บอกนะครับว่าชื่อหยัง เพิ่นจำชื่อค่ายเจ้าของบ่ได้นะครับ จำชื่อค่ายบ่ได้นะ
ปลายหางขาด
ปลายหางขาดแล้ว โอ้ยเนาะ หางดี หางดีแต่ว่าโตบ่ใหญ่นะ บ่สูงปานใด ยังมีควัน เบาอยู่นะครับ เบาก็เบา ไอ้กล้องก็น้อย
เขาอีกก็แฮงดีเด้อ เพราะว่าบั้งไฟปลายหางมันขาดนะครับ มันสิเต็งเราบ่อยู่ เขาอีกได้ก็ดี
ครับ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่ง
หมุนตีไปเทิงเก็บแค่เบาๆ 120 ผ่านไป
120 ผ่านไป น้องกวินนะครับ
จากกันลงมาได้หลายกว่า 200
ได้หลายกว่า 200
บวกไปบวกมา เลข 20 หวานเจี๊ยบ
หวานจะเรียบนะครับ หวานจะเรียบ ประมาณ 350 นะ
เลขมันบ่สูง
200 ผ่านไปนะครับ ด้านขวาของกลุ่มควัน นี่ใส่ละบั้งไฟ
สักครู่
ขี้ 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 สี่ สี่ สี่
เคลื่อนตัวมาครับ ฝ้าขาวบาง
ๆ ฝ้าขาวบางๆ
ไปที่หมายลงโค้ง
ตะลาลา
เจ้าอย่ารีบฟังฟ้าว ดาวย้อยจั่งค่อยลง ให้เจ้าลงซาซา อย่าลงป่าขาดอน อย่าไปตกสวนมอน เพิ่นสิเสียดอกแนวบอน สุดยอดของกำลังทาง อย่าไปตกลงดอนในนาทีแม่น้ำใหญ่ น้ำสิไหลพัดเจ้าเอาไปทางอยู่เปื่อย 300 ผ่านไป
300 ผ่านไป เอามาขีดวะ
โยกเบาๆ ลงเบาๆ
ฝ้าขาวลายบาง ไล่ได้เสียงตัดขึ้นไป
บ่ต้องให้มันลงก็ได้ มันอยู่ในป่า
บ่ลงบ่ได้เสียกันเนาะ
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
ขาวเฉียง โอ้ นั่นดิ เห็นแล้ว เห็นแล้ว
เลขติดเตี้ย
ลงมาสีน้ำเงินแล้วนะ
อ่ะ ผู้ใดเป็นมือน้ำฝีมือแต่ว่า
เนี่ย ลงมาหม่องสีน้ำเงินแล้วนี่
ต่างไปล้างเองก็บ่ขึ้นดีปานนี้
หางขาดเนาะ มันเลยบ่นี่
ลงมาหม่องสีน้ำเงินแถว
ไปหางขาดวะ
ได้ดำเอาให้ได้ไปยังขี้ข้านย่างมา
เอาลงมา มา มา ปล่อยมา ไว้
500 ซื้อนับเลย เอาให้แน่ ให้ย่างคักเลยเถอะ ย่างกับย่างไปหาเธอนั่นล่ะ 350 ผ่าน
350 ผ่านไป
อ่ะ หยุดตกกับไพ่ดำเลยเด้อ
ค่อยโยกค่อยเคลื่อนลดระดับเบาๆ ย่างหาช่องไหนล่ะเว้ย ไปทางนั้นบ่ บ่ได้เบียดได้เสียด บ่ได้หยัง แต่มันเบา ค่อยโยกค่อยเคลื่อนลดระดับลงมานะครับ
ขับรถจากก้อนขาวบางๆ มา มันสิเป็นฝ้าน้ำเงิน แล้วก็สิมีขาวน้อยๆ ขวางตัวอยู่นะครับ สองก้อนขี่หลังกันอยู่เด้อ ครับ เหลือผ้า 400 ผ่าน
30 พุ่นมาไป
แน่นอน
นั่นอยู่ในก้อนขาวๆ นะ
สุดยอด
เป็นภาพที่งานครับ
นี่ก้อนขาวๆ นะ
ย่างเอาโลด
โอ้ย อยู่นี่ก็ย่างได้ อยู่นี่ก็ได้มุมอยู่นี่
น้ำเบาคักเขาแน่
น้ำเบาคัก
น้ำอ่อนในหูเลย
ต้องชัดเจนกับพี่กับน้อง ด้านขวาของก้อนขาวๆ นั่นนะ
อยู่ในก้อนขาวๆ นั่นล่ะ
หลุดลงมาเป็นฝ้าน้ำเงิน
หลุดลงมาแล้วนะ
ฝ้าเทาปน
อยู่ในก้อนล่างแล้ว
ฮะ
อยู่ปลายอยู่คาแล้ว อยู่ปลายอยู่คา
ค่อยโยกค่อยเคลื่อนลดระดับลงมา โอ้ย มันย่างเอาคักเอาแน่เด้
เออ
ครับ ขึ้นสุดนะครับ
มุมนี้ก็ได้อยู่นะ
ใกล้แล้ว
เพิ่มแล้ว
450
ปาด 450 นะครับ น้องกวิน 450 นะครับ พะโลง สท. นะครับ ผู้นำเข้าพะโลง สท. พ่อใหญ่พะโลง สท. นะครับ เพิ่นว่าขอให้ชื่อเข้าที่หนึ่งนะครับ เพิ่นก็เลยเอาบั้งไฟแสนมาจูดนะครับ 400